สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำแกงกะหรี่ญี่ปุ่น มี มันฝรั่งหัวไชเท้า ข้าวโพดมะเขือเทศ แล้วก็อกไก่ แล้วก็นี่เลยฮะ แกงกะหรี่ญี่ปุ่น แล้วก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากัน ผัดให้สุกก่อนนะครับพอผัดเนื้อไก่สุกแล้วก็ใส่น้ำต้มไว้สักสิบห้านาที จากนั้นก็ใส่เม็ดผงกะหรี่ ใส่ไปเลยนะครับ ปิดฝา ต้มสักห้านาที แล้วก็ใส่ผักชี ยังใส่ยังใส่ไข่ต้มไปลูกหนึ่งด้วย เพื่อความแซ่บ <laughs> ถือว่าอันเสร็จเรียบร้อย ตักใส่จานได้เลยไข่ต้ม วันนี้กินส่วนตัวครับ ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณมากครับ